สวัสดีทุกท่านอีกรอบหนึ่งนะคะสำหรับท่านที่ตื่นเข้ามาในเช้าวันอาทิตย์นี้นะคะเรื่องราวที่เราอยากจะมาแบ่งปันกันเนาะคุณอยากจะแบ่งปันให้ทุกท่านเนี่ยได้เรียนรู้นะคะว่าเอ๊ะเราจะมีวิธีการค้นหางานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยยังไงเนาะซึ่งการค้นหางานวิจัยเนี่ยเราสามารถที่จะค้นหาได้2แนว2ช่องทางนะคะหลักๆหรืออาจจะมีมากกว่านั้นนะคะในปัจจุบันนี้นะคะช่องทางหลักๆก็คือการค้นหางานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยด้วย AI นะคะไม่ว่าจะเป็นตัว Claude AI นะคะตัว Perplexity นะคะหรือว่าตัวของ Gemini นะ Gemini นะคะก็เป็นตัวของอะไรนะคะตัว AI ที่เราสามารถที่จะค้นหา Gemini อยู่ตรงนี้เองนะคะ เป็นตัวที่เราสามารถที่จะค้นหางานวิจัยที่เกี่ยวข้องได้ง่ายๆไม่ยากนะคะไม่ว่าจะเป็นตัว Claude ตัว Perplexity นะคะหรือว่าตัวของ Gemini อันเนี้ยก็คือกลุ่ม AI นะคะที่เราสามารถที่จะคีย์แล้วก็ใส่คำค้นหาได้เลยเนาะทีนี้นะคะในอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มของตัว Search Engine Paper โดยตรงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตัวของ Rabbit Research นะคะตัวของ SciSpace นะคะหรือว่าตัวของ PubMed นะหรือว่าตัวของอะไรนะคะSciDirect อะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็เป็นตัว Search Engine ของการหา Paper โดยตรงนะคะหรือแม้กระทั่งของ TCI ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราค้นหางานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยสมมุติว่าเราเข้ามาใน Claude แบบนี้ค่ะเราต้องการค้นหางานวิจัยที่เกี่ยวข้องเนี่ยในกลุ่มของ AI เนี่ยเราสามารถที่จะออกคำสั่งได้ง่ายๆเลยนะคะเช่นเราบอกว่าเนี่ยช่วยค้นหา นะช่วยค้นหา งานวิจัยนะคะที่เกี่ยวข้อง กับเรื่องการออกกำลังกายกับโรคหัวใจนะคะ ออกกำลังกาย กับ โรคหัวใจนะคะ พร้อมระบุ URL นะซึ่งเคยสอนไปก่อนหน้านี้อะค่ะนะพร้อมระบุ URL มา 10 เรื่องมา 10 เรื่องนะคะนะคะของไทย 5 เรื่อง แล้วก็ต่างชาติ 5 เรื่อง นะคะ อันนี้คือการค้นหาเนาะ การค้นหา เราก็สามารถที่จะสั่งให้ตัว Claude เนี่ยค้นหา แล้วก็ตัว Perplexity เนี่ยทำการค้นหานะคะ รวมถึงตัวของ Gemini ทำการค้นหา ขอเพิ่มอีกตัวนึงคือตัวของ ChatGPT ในการค้นหานะคะ เราก็ใส่เข้ามาเนาะ นะคะ อันนี้ก็คือตัว AI ที่ช่วยในการค้นหา เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ของการค้นหากันนะคะ จะเห็นว่าตัวของ Perplexity นะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยคุณเนี่ยปรับเป็นใช้ตัวฟรีนะคะ ตัวของ Perplexity เนี่ยก็จะออกนะคะ งานวิจัยที่เกี่ยวข้องให้เรานะคะ เห็นไหมคะ เราสามารถที่จะคลิกเข้าไปเพื่อดูอะไรนะคะ เพื่อดูงานวิจัยหลักโดยตรงนะ เพื่อดูงานวิจัยหลักโดยตรงนะคะ เนี่ยเราสามารถที่จะคลิกเข้าไปได้เนี่ยเนาะ จะเห็นว่าเราก็จะได้ paper การค้นหางานวิจัย เห็นไหมคะ เราก็จะได้ paper การค้นหางานวิจัย เนี่ยเนาะ บางครั้งอาจจะมีปัญหาที่เน็ตเนาะ อันนี้นะคะก็เป็นวิธีการอย่างหนึ่งนะคะ หรือว่าหาอะไรนะคะ หาบทความอย่างเงี้ย มันก็จะช่วยหาให้เนาะ ส่วนของ Gemini นะคะ ตัวของ Gemini เนี่ยก็สามารถที่จะหาได้เหมือนกัน เห็นไหมคะ ตัวของเนี่ย ลิงก์ URL เนี่ยเราสามารถที่จะกดเข้าไปได้เลยเนาะ กดเข้าไปได้เลยนะคะ น่ามีปัญหาที่เน็ตอาจจะช้าหน่อยเนาะ กดเข้าไปได้เลยเหมือนกันนะคะ หรือแม้กระทั่งตัวของตัว Claude AI เนี่ย ก็สามารถที่จะมีลิงก์ URL ที่กดเข้าไปดูงานวิจัยได้โดยตรงเหมือนกันเห็นไหมคะ แล้วก็กด Open Link เนาะ แล้วก็ตัวของ ChatGPT นะ หาได้นะ เราคลิกเข้าไปเนี่ยเห็นไหม คลิกเข้าไปนะ มีทั้งไทยแล้วก็เทศเห็นไหมคะ แล้วก็คลิกเข้าไปเนาะ อันนี้ค่ะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะคะ ในการค้นหางานวิจัยด้วย AI เนาะ ด้วย AI เราก็สามารถจะใช้วิธีการนี้ได้นะคะ แต่ว่าวิธีการนี้เป็นวิธีการที่ค่อนข้างที่จะใครที่เก่ง AI เนาะ มันก็เป็นวิธีการพื้นฐานเนาะ ในการที่จะค้นหางานวิจัย ทีเนี้ยถ้าเราค้นหางานวิจัยจากตัวของตัว Search โดยตรงนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ตัวของRapid Research นะคะ ตัวของ SciSpace ตัวของ PubMed แล้วก็ตัวของTCI นะคะ อื่นๆได้ ทีนี้เราจะใช้คำค้นหาแบบเดียวกันได้หรือไม่นะคะ เราจะใช้ wording เนี่ย wording นี้ช่วยค้นหางานวิจัยเนี่ยได้หรือไม่ ไม่ได้นะคะ เราจะใช้ไอ้นั้นไม่ได้ เราต้องใช้ Boolean นะคะ Boolean keyword นะคะ keyword ในการค้นหา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถจะให้ AI กำหนด Boolean นะคะ กำหนด กำหนด Boolean word ในการค้นหานะคะ เราจะใช้คำสั่งเดียวกันกับ AI ไม่ได้นะคะ ในการค้นหา อะ เราจะใช้ AI ตัวไหนก็ได้นะคะ เราก็พิมพ์คำว่ากำหนด Boolean word ในการค้นหาเนาะ เพราะว่าถ้าเราหาจากตัว Search Engine โดยตรงเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น PubMed Rapid Research นะคะ หรือว่า Google Scholar เนี่ย เราจะต้องใช้ Boolean word ในการค้นหาเนาะ เดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งกำหนด Boolean word เห็นไหมคะ ก็จะมีออกมาเนาะ ก็จะมีตัวอย่างมา เอาเราเลือกสัก Boolean word สักกลุ่มคำหนึ่งนะคะเป็นตัวอย่างนะคะ เราก็ทำการให้ตัวของ PubMed นะคะ เราใส่ Boolean word เข้าไป ก็กด search เข้ามา นะคะ อาจจะช้าหน่อยนะ หรือแม้กระทั่งตัว Rapid Research นะคะ เราก็สามารถที่จะทำการค้นหาได้นะ นะคะ add paper เข้าไปนะ ปึ๊บๆเราก็ทำการ search หา ตัวนี้เมื่อกี้เราใช้ตัว Boolean word ในการค้นหาก็จะมีออกมาให้ 13,672 paper ซึ่งถ้าเราอยากที่จะให้มันละเอียดกว่านี้นะคะ เราสามารถที่จะ key Boolean word เนี่ยเพิ่มเติมเข้าไปได้เนาะ ให้มันค้นหาเพิ่มมากขึ้น สมมุติว่า โอ้โฮ แบบมันเยอะเกินเนาะ เราก็ใช้ Boolean word เนี่ยเพิ่มเข้ามานะ เพิ่มเข้ามาเพื่อให้มันแบบเป็นไงคะ แบบแม่นยำมากยิ่งขึ้นนะคะ and exercise นะคะ search เข้ามาเนาะนะตัวนี้เห็นไหมคะ ตัวของRapid Research เนี่ยก็มีการ search เข้ามาเนาะ search เข้ามานะคะ อันไหนที่เราสนใจเราก็ add to collection เข้าไปนะเพื่อหางานวิจัยที่เกี่ยวข้องอื่นๆได้อีกนะนะคะ add to collection เข้าไปโอเคนะคะ สมมติเราแค่นี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นการค้นหาเข้ามา ส่วน SciDirect เออไม่ใช่ SciDirect ค่ะ SciSpace นะคะ เราก็ใช้ Boolean word ในการค้นหาเหมือนกัน เดี๋ยว copy Boolean word ก่อน สมมุติเราจะเอาทั้งหมดนี้เลย copy นะคะให้มันหา ก็ทำการค้นหาได้เหมือนกันเนาะทีนี้เรามาดูแป๊บหนึ่ง ตัว PubMed เมื่อกี้ โอ้โฮ นะคะ เยอะมากเลยอะ เยอะมาก ๆ เลยนะคะ เยอะมากๆ paper เยอะมาก ๆ แล้วตัวของ Rapid Research นะ ก็จะมี paper ที่เยอะมาก ๆ เลยเนาะ อันนี้งานวิจัยที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้นะคะ เน็ตค่อนข้างช้านิดหนึ่งนะ เนี่ย มันก็จะขึ้นงานวิจัยให้เยอะแยะมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Rapid Research นะคะ ตัวของ PubMed นะคะ หรือแม้กระทั่ง SciDirect ตอนนี้ยังหมุนอยู่นะคะ ยังหมุนอยู่ คือเน็ตน่าจะมีปัญหานิดหนึ่งเนาะเราก็สามารถที่จะหางานวิจัยได้ละ ทีนี้ปัญหามันคืออะไร ปัญหามันคือว่าเราหางานวิจัยได้เยอะขนาดนี้ เยอะขนาดนี้ เราจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะหางานวิจัยเนี่ยในกลุ่มไหนนะคะใน criteria ไหนเนาะใน criteria ไหนนั่นก็หมายความว่า สมมติว่าเราทำวิจัยนะคะเรื่องการออกกำลังกายในผู้ป่วยโรคหัวใจนะคะที่มีการผ่าตัดนะคะที่มีการผ่าตัด มันก็จะมี criteria ค่ะ เราสามารถที่จะใช้ข้อมูลที่เราหาเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันเรื่องเนี่ยค่ะ ให้มีการสกัดเฉพาะข้อมูลที่เราสนใจจริงๆค่ะนะเราสนใจจริงๆนะเนี่ยค่ะ ข้อมูลเหล่านี้เราก็จะทำการให้ AI เนี่ยสกัดว่า เอ้ย เราต้องการศึกษานะใน criteria นี้นะคะ อันนี้เป็นการแบบค้นหาเบื้องต้น ค้นหาแบบเด็กๆ เท่านั้นเองนะคะ แต่เราจะต้องสกัดอีกทีหนึ่งว่างานวิจัยที่เราต้องการจริงๆเนี่ยมันคืองานวิจัย paper ไหน ซึ่งเราต้องมาสกัดเห็นไหมคะ ตัวของ SciSpace ก็ออกงานวิจัยให้เราค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยเนาะทีนี้นะคะ เราจะมาสกัด paper ยังไงนะคะ ก็สามารถที่จะสมาชิกที่สมัครเข้ามานะคะ ในโปรแกรมสมาชิกเนี่ย ก็เรียนรู้เพิ่มเติมนะคะ เรียนรู้เพิ่มเติมได้ในกลุ่มโปรแกรมสมาชิกของ Facebook นะคะ ซึ่งคุณหญิงเนี่ยจะมีการลงคลิปนะคะ ลงคลิปสอนที่มัน advance ให้มากขึ้นเพื่อให้คนเรียนเนี่ยเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ มีหลายคนเนี่ยถามมาว่าครูหลินคะ ต้องสมัครผ่านโปรแกรมสมาชิกของ Facebook เท่านั้นใช่ไหมคะ ใช่ค่ะนะ เพราะว่าครูหลินเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นอะไรนะ เป็นนายหน้าเป็นสื่อกลางนะ ในการสมัครได้ต้องสมัครผ่านโปรแกรมนะคะ แล้วก็สามารถที่จะยกเลิกได้เนาะ ยกเลิกได้นะคะ หรือถ้าใครแบบสมัครเป็นรายเดือนนะ คือมันให้สมัครเป็นรายเดือน แล้วก็สามารถที่จะยกเลิกได้ ซึ่งก็จะมีการสอนทุกวันนะคะ สอนทุกวันจะเป็นการอัปโหลดคลิปสอนทุกวันนะคะ ทุก 2 ทุ่มนะคะ พวกเราที่สมัครโปรแกรมสมาชิกแล้วนะคะ 319 บาทเนี่ย ก็สามารถจะเข้าไปดูได้ แล้วต้องบอกว่าคุ้มมากๆเลยเนาะนะคะ ครูหลินเนี่ยจะสอนเคล็ดลับอะค่ะนะคะ วันนี้เนี่ยใครที่มาเรียนรู้เบื้องต้นแล้วว่า เอ้ย เราจะหาวิธีการอย่างนี้นะ แต่วิธีการลึกๆที่ครูหลินบอกเนี่ยว่าเราจะสังเคราะห์นะคะ งานวิจัยที่เป็นร้อยเป็นพันที่เราหาแต่ละ paper เนี่ยนะคะ มาสังเคราะห์ได้ยังไงนะคะ ก็เรียนในโปรแกรมสมาชิก 2 ทุ่มวันนี้เนาะ โอเค มีคำถามเข้ามาไหมคะ นะสำหรับทาง TikTok แล้วก็ทาง Facebook นะคะ มีคำถามเข้ามาเนาะบอกว่า ถ้าซื้อ ChatGPT ราคาไหนน่าสนใจบ้างครับ ไม่ซื้อนะคะ ไม่ซื้อค่ะ เพราะว่ามันใช้ไม่ได้นะคะ มันไม่โอเคสำหรับครูหลินนะคะ คนอื่นอาจจะโอเคนะ แต่ว่าในสายงานวิจัยสังคมศาสตร์เนี่ยครูหลินไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเราก็สามารถที่จะใช้ได้ แต่ว่ามันก็มีส่วนดีเนาะ โดยเฉพาะการวิเคราะห์ข้อมูลปริมาณมากๆอะค่ะนะคะ เราก็จะใช้ตัว ChatGPT นะคะ นะ แต่ว่าหลักๆแล้วเนี่ย ChatGPT ไม่ได้เป็นหลักในการทำวิจัยนะคะ โอเค สอนทำบทที่1หน่อยได้ไหมคะนะคะ คุณชาดาต้องเข้าไปเรียนเนาะในคอร์สทำวิจัย5บทด้วย AI เนี่ยนะคะ โอ้แบบมัน คุณเห็นว่าแบบมันดีงามมากอะ มันดีงามคือมันดีมากๆ เพราะว่าทำให้เราเข้าใจการใช้เครื่องมือ AI มากขึ้นนะคะในการทำวิจัยเนาะ คุณชาดาต้องสมัครเรียนสักคอร์สก่อนนะคะ ถึงจะแบบโอ้นะ 6 ชั่วโมงค่ะ เข้าไปเรียนนะ และน่าจะได้ความรู้มากขึ้นนะคะ แล้วก็แนวทางมากขึ้นนะคะ โอเคค่ะ ท่านใดมีคำถามไหมคะ ทาง Facebook เหมือนกับสัญญาณไม่ค่อยดีเนาะ ทาง Facebook นะคะ สัญญาณไม่ค่อยดี โอเคนะคะ คุณหนิงค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ ยังไงวันนี้เนี่ย ถ้ายังไงเรามาเรียนกันต่อเนาะ มาเรียนกันต่อนะคะ ก็คือว่าหลังจากที่เราค้นหางานวิจัยได้แล้วเนี่ย เราจะทำการสังเคราะห์งานวิจัยที่เราต้องการได้ยังไง ในกลุ่มโปรแกรมสมาชิก Facebook นะคะ ใครที่ยังไม่ได้สมัครก็ตัดสินใจสมัครได้นะคะ ต้องบอกว่าแบบโอ้คุ้มมากๆเลยเนาะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ